กำนันรัฐกำลังจะขึ้นไปโปรยดอกไม้แล้วครับงานแต่งพิเชษครับ
ทำไมขึ้นเหนือแล้วเลยอ่ะ
สงสัยจะลุ้นไม่ขึ้นไง
อย่าไม่ดับพูดต่อหน้า พี่น้องอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดดังๆเนี่ยอะไรนะพี่ว่านะ
ลุ้นไม่ขึ้นไง
เดี๋ยวให้กินยาเพิ่มตาดำ
น้ำหนักมันเยอะน้ำหนักมันเยอะอะไรไม่ขึ้น
แบงค์ขึ้นรอบที่สองครับ คนนี้เกาหลีครับมากับคุณสุปกรณ์ มาบินช่วยงานแต่งคุณพิเชษฐ์ ยุดจันทร์ครับยุดจันทร์ เบาเบาเบา รอบที่สอง ไม่ได้ไม่ได้ แอปโก้แอปโก้ปั๊มหน้าดูเลยปั๊มลมหน้าดูเลย